บรรยากาศการเมืองช่วงนี้คึกคักนะคะพรรคประชาชนเองก็เตรียมแถลงนโยบายเย็นนี้เพื่อไทยเปิดตั้งแต่ช่วงสายแล้วค่ะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสครบ500คนทั่วประเทศแม่ทัพสุริยะย้ำเป้าหมายใหญ่อีกค่ะว่าไม่ต่ำกว่า200ขณะที่ภูมิใจไทยนะทำเซอร์ไพรส์กลางดึกนะคะเปิดตัวแคนดิเดตนายกคนที่2ที่ชื่อสีหศักดิ์ว่ากันว่าตอบโจทย์สถานการณ์ชายแดนแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับนักรบเลือกตั้งทุกคนพร้อมลงสนามสุดๆแต่ที่ได้เปรียบกว่าใครเพื่อนเห็นจะเป็นนักรบเสื้อสีน้ำเงินถามว่าได้เปรียบยังไงวันนี้ต้องติดตามเลยนะคะในลึกกว่าข่าวค่ะ ภูมิใจไทยทำเซอร์ไพรส์ตอนดึกๆนะคะด้วยการโพสต์ภาพนี้เลยปึ้งคุณสีหศักดิ์ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะรับหน้าที่เป็นแคนดิเดตนายกคนที่2ของพรรคภูมิใจไทยซึ่งวันนี้คุณอนุทินชี้แจงให้สัมภาษณ์กันเปิดเผยเลยค่ะบอกคุณสีหศักดิ์เนี่ยแหละเป็นคนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเวทีโลกแต่ฮัลโหลเอ๊ะเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะเหมือนคุณสีหศักดิ์เพิ่งบอกว่าผมสนใจแต่งานต่างประเทศไงมาปรากฏตัวเป็นแคนดิเดตนายกจีบวันไหนแน่เนี่ยวันนี้นักข่าวก็พยายามซักคุณอนุทินอยู่นะคะส่วนอีก2ท่านคุณเอกนิติคุณสุภจีชัดเจนแล้วว่าไม่รับคุณอนุทินก็พูดบนเวทีและอย่าไปบังคับเขาเขาอาจจะไม่ชินสนามการเมืองใช่ไหมโดนด่งโดนด่าอาจจะไม่ชินนะคุณอนุทินบอกว่าให้ชิมลางกันไปก่อนนะคะแต่ก็ confirm ว่าเอาเป็นว่าถ้าคุณได้นายกชื่ออนุทินเนี่ยคุณจะมีคุณเอกนิติกับคุณสุภจีเป็นรองนายกแล้วควบกระทรวงเศรษฐกิจเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการแก้โจทย์คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าในส่วนของกระแสเนี่ยมันจะไปเพิ่มแต้มไปเพิ่มให้กับคะแนนพรรคการเมืองใช่ไหมคะซึ่งรอบนี้ภูมิใจไทยตั้งเป้าไว้ที่5ล้านเสียงถามว่าทำไมตกใจ5ล้านก็ธรรมดาไหมไม่ธรรมดาค่ะเพราะคุณต้องไปดูปี66ไงเพราะว่าเป้าของมันใหญ่กว่าปี66เยอะนะผลการเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์คะแนนพรรคการเมืองภูมิใจไทยทั่วประเทศเมื่อปี66เนี่ยได้ล้านกว่านะคะ 1,138,200 กับอีก2เสียงซึ่งคะแนนล้านกว่าเนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์มา3คน นะนอกนั้นก็คือเป็นสสเขตนะคะ68คนก็เลยรวมเป็น71คนถ้าเขาบอกว่าเขาอยากได้5ล้านเราตีกลมๆนะว่า1เก้าอี้เท่ากับ 350,000 เนี่ย มันก็จะได้ประมาณสัก15สสปาร์ตี้ลิสต์นะคะอันนี้สำหรับเป้าของภูมิใจไทย อ้าวแต่เขาบอกว่ารอบหน้าเขาจะเป็นพรรคขนาดใหญ่ก็แปลว่าถ้าปาร์ตี้ลิสต์เขาได้15เนี่ยมันจะใหญ่แบบพังงาดเลยคุณต้องไปเน้นสสเขตทีนี้ภูมิใจไทยเนี่ยรอบที่แล้วอย่างที่บอกไปสสเขต68ใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะดูดฉ่ำดูดตั้งแต่ตอนไหนดูดตั้งแต่ตอนจะมาเป็นนายกแล้วอะถูกไหมตั้งแต่เป็นนายกเสียงข้างน้อยนี่ก็ดูดฉ่ำมาแล้วนะคะหลังจากนั้นเราเห็นสสทยอยลาออกบางคนยุบสภาปุ๊บก็ไปเปิดตัวกับภูมิใจไทยต่อเนื่องซึ่งอย่างที่บอกไปช่วงต้นว่าพอกระแสเขาดีมันเติมปาร์ตี้ลิสต์กลับไปที่สูตรเดิมคืออะไรคะกระแสดีกระสุนไม่ต้องเยอะเพราะฉะนั้นพอกระแสดีแล้วกระสุนไม่ต้องใช้เยอะเนี่ยนักเลือกตั้งก็สะดวกใช่ไหมใช้ทรัพยากรก็โอเคคุ้มค่าทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยดูรายการของพี่ดนัยนะคะเป็นแฟนประจำ <laughs> รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะ พี่ดนัยเนี่ยสัมภาษณ์อาจารย์ธนพรศรียากูลนักวิเคราะห์เลือกตั้งแล้วอาจารย์เนี่ย ก็ ให้สัมภาษณ์บอกว่านาทีนี้นะภูมิใจไทยได้เปรียบมากเพราะเขามีฐานข้อมูลสำคัญที่จะทำให้เขาเนี่ยยิงกระสุนได้ตรงเป้ามากขึ้นยิงได้คุ้มค่ายิงได้มีประสิทธิภาพเหมือนกับทหารอากาศไทยถล่มเนิน350พออาจารย์พูดแบบนี้ไปคิดต่อเลยภูมิใจไทยเขาจะมีข้อมูลอะไรนะที่มันเป็นแบบความลับ Exclusive ที่ทำให้เขายิงกระสุนได้ตรงเป้าเราก็มาวิเคราะห์ความเป็นไปได้กันนะคะว่าเอ๊ะไอ้ฐานข้อมูลตรงนี้มันคืออะไรถ้าพูดถึงเบสิกเลยคุณคุมกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคุณต้องมีอย่างน้อยๆก็ทะเบียนราษฎร์ใช่ไหม พื้นที่ไหนยังไงมีกี่คนอายุเท่าไหร่นะคะหรือข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไหมหรือว่าผลการเลือกตั้งปี66ก็จากกกต.อะไรแบบเนี้ยก็เอามากางดูไหมเอ้ยมันเป็นยังไงคนน้อยขึ้นเยอะขึ้นเปลี่ยนไปยังไงกลุ่มเป้าหมายเราอะไรบ้างอันนี้ก็เบสิกหรือถ้า advance ไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นกระทรวง DE นะ กระทรวง DE ก็คุณชัยชนกเนี่ยกำกับดูแลอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งกระทรวง DE เนี่ยก็น่าจะมีฐานข้อมูลที่เป็น Big Data เลยปะ ข้อมูลประชากรคนไทยที่มันไม่ใช่แค่ทะเบียนราษฎร์ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะหรือถ้าให้เจ๋งไปกว่านั้นข้อมูลของผู้เสียภาษี หรือข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็เช็คได้ ถ้าเกิดคุณมีเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอยู่ในเขตไหนยังไงบ้างการดีไซน์ออกแบบนโยบายให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนี่เป็นข้อได้เปรียบทั้งหมดนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะนุ่นก็ไม่รู้ว่าเขามีข้อมูลตรงนี้แล้วเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะแต่ว่าเราก็วิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าถ้าคุณกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยกระทรวง DE นะหรือว่ามีข้อมูลจากกกต.เอา3ฐานข้อมูลเนี้ยมาบูรณาการกันและยุคนี้มันไฮโซนี่มันมี AI ใช่ไหมเรา AI มาวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ลองเซตดูเลยไหมว่าตรงไหนเป็นฐานลูกค้าของเราคือนั่นเปรียบง่ายๆเหมือนเราทำการค้าเราจะขายของทำธุรกิจเนี่ย เวลาเราจะยิง ad เราจะยิง ad อย่างเงี้ยเราจะยิงตรงไหนดีเอ้ย จังหวัดนี้ไม่ใช่ target แล้วเว้ยสมมติเราจะขายสินค้าเราบอกว่าเอากลุ่มคนที่มีรายได้ประมาณนี้เราก็จะยิง ad ไปที่กลุ่มนี้ถูกไหมคะเพศชายเพศหญิงวัยรุ่นหรือสูงอายุ อันเนี้ยมันยิงได้หมดใช่ไหมเราต้องออกแบบแล้วว่าเรานำเสนอ present message แบบไหนผลิตภัณฑ์แบบไหนลูกค้าจะเลือกเราหรือ ทำให้เขาไม่เลือกยี่ห้ออื่นก็ได้มาเลือกเราเนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะพอเรารู้ว่าลูกค้าเรามีปัญหาอะไรต้องการบริการแบบไหนเราจัดให้ตรงใจเขาได้เลย เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าที่อาจารย์บอกไปนุ่นเข้าใจว่าก็น่าจะหมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องยิงให้มันเปลืองไงตรงไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้แทบไม่มีโอกาสเลยแล้วก็ไม่ต้องไปยิงใส่ถูกไหมคะเราก็จะยิงเฉพาะอีกนิดนึงเราชนะแล้วก็ยิงตรงนั้น มันจะทำให้ทรัพยากรที่คุณทุ่มลงไปเนี่ยไม่สูญเปล่าหรือโอเคมันก็อาจจะมี error ว่าอาจจะศูนย์แต่ศูนย์ไม่เยอะศูนย์กว่าคู่แข่งละกัน สมมุติว่าโอ้โหกระแสก็ดีนะคะกระสุนก็ใช้คุ้มค่าได้ทั้งสสเขตได้ทั้งปาร์ตี้ลิสต์ช่ำๆแล้วคุณผงาดเป็นพรรคอันดับ1หรืออันดับ2ในสภาแล้วคุณสามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้เรามาคิดกันดีกว่าว่าภูมิใจไทยจะมีสมการพรรคร่วมรัฐบาลแบบไหนบ้างอันนี้อยากรู้เนาะถ้าเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลวันนี้เนี่ยมันมีคำตอบชัดอยู่แล้วว่ามันจะไม่มีพรรคประชาชนเพราะว่าเขาเปิดหน้ามาแล้วว่าขอโทษเถอะยกมือชื่ออนุทินเนี่ยไม่พูดอีกเป็นรอบที่2แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินเป็นแกนนำเนี่ยพรรคส้มเขาไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ตัดออกไปนะคะหรือจะเป็นยังไงดีพรรคเพื่อไทยไหม บางคนบอกอุ้ยแค้นฝังหุ่นนะคุณนุ่นจะมาร่วมกันได้เหรอเอาไม่แน่นะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยแต่ก็ต้องดูว่าไซส์เขาขนาดเท่าไหร่เพราะวันนี้แม่ทัพสุริยะเพิ่งบอกไปว่าไม่ต่ำ200นะคะแต่ว่าเอ้ยแล้วพรรคภูมิใจไทยจะได้เท่าไหร่แล้วถ้าคุณเฉพาะพรรคคุณไม่ต่ำกว่า200แต่เอาเป็นว่า ถ้าน้อยกว่าภูมิใจไทยเนี่ยก็มีโอกาสจับมือร่วมกันได้ถ้าจำกันได้ท่าทีของคุณอนุทินค่อนข้างจะเปิดกว้างไม่เคยล็อกตัวเองว่าผมเอาใครไม่เอาใครไม่มีอยู่ละนะคะหรือแม้กระทั่งตอนที่คุณอนุทินถอนตัวแล้วออกมาเป็นฝ่ายค้านน่ะนักข่าวถามบอกวันนี้เป็นฝ่ายค้านถ้าหลังเลือกตั้งคุณจับมือกันได้ไหมคุณอนุทินบอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรทำกับผมขนาดเนี้ย ผมก็ร่วมได้นะ ก็ร่วมได้ใช่ไหมแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสที่จะร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยอยู่หรือ พรรคประชาธิปัตย์ ได้ไหม แต่ว่าถ้าเกิดมี ภูมิใจไทยมีเพื่อไทยไปรออยู่เนี่ยประชาธิปัตย์ยุคของคุณอภิสิทธิ์ ก็ดูจะไม่ค่อยอะไรกับเพื่อไทยหมายถึงว่าไม่น่าจะจับมือกันได้คุณอภิสิทธิ์จะมาไหมแต่คุณอภิสิทธิ์เขามีเงื่อนไขนะประชาธิปัตย์บอกผมไม่เอากล้าทำอ้าวไม่เอากล้าทำไปอีกแล้วยังไงสมมุติถ้าคุณอนุทินจับมือกล้าทำก็แปลว่าไปละอภิสิทธิ์กับประชาธิปัตย์ก็ไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ว่าก็มีคนดักคอมาเหมือนกันเอาถ้าเกิดคุณบอกไม่เอาเทาคุณไม่เอากล้าทำแล้วเพื่อไทยคุณเอาด้วยไหมประกาศด้วยไหมล่ะมันจะยิ่งล็อกตัวเองไปกันใหญ่นะคะซึ่งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้กรรมการบริหารพรรคเขาก็รับรองจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์นะว่าเอ้ยทั้งพรรคเราไปไหนไปกันนะเอาแบบที่คุณอภิสิทธิ์บอกเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่ากล้าทำเป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็เป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นมันไปไหนไปกันก็จะไม่มีการว่าเดี๋ยวหัวหน้าพรรคลาออกแบบรอบลุงตู่อย่างเงี้ยแล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปจับกับลุงตู่จะไม่เอาแบบนั้นก็คืออ่ะไปไหนไปกันนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้อัปเดตนิดนึงมีเคาะแคนดิเดตนายกอีก2ท่านด้วยคุณอภิสิทธิ์เป็นเบอร์1ใช่ไหมคะลำดับที่2จะเป็นดร.การดีและลำดับที่3ค่ะเป็นคุณกรณ์นะคะอดีตรองนายกและรัฐมนตรีคลัง แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า <laughs> คือการประกาศว่าไม่เอากล้าทำของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ทำให้ผู้กองธรรมนัสนี่ของขึ้นเลยนะคะท่านบอกว่าตามมารยาททางการเมืองอ่ะไม่ควรทำนะแบบนี้คุณไปชิงบอกก่อนอย่างนี้มันเสียมารยาทแต่ท่านก็ไม่ได้บอกแค่นี้นะคะหลังจากท่านบอกว่ามันไม่ถูกต้องตามมารยาททางการเมืองท่านยังขุดอดีตของประชาธิปัตย์มาขยี้มาตีแผ่ให้คนไทยจำได้ไหมเรื่องในอดีตตอนเขาเป็นรัฐบาลมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแม้จะไม่ได้พูดตรงๆแต่คอการเมืองรู้ว่านี่คุณหมายถึงประชาธิปัตย์อย่างเช่นอะไร ผู้กองธรรมนัสบอกว่ายุคของผมเนี่ยนะครับปัญหาไข่ไก่เราไม่ต้องจ้างต่างชาติมาศึกษาการแก้ปัญหาไข่ไก่ด้วยการชั่งกิโลขยี้ไปอีกในยุคของผมมีการยึดที่ดินสปก.จากนายทุนจากรัฐบาลในอดีตต้องเจ๊งต้องยุบสภาหนีผมต้องมาตามแก้ปัญหาและยุคไหนล่ะที่ทำให้ไทยเสียดินแดนโอ้โห ก็คือบอกว่าไปยอมรับคำพิพากษาศาลโลกยุคไหนยุคไหนน่ะ ภาพมาแล้วเขาพระวิหารมาแล้วใช่ไหม หรือยุคไหนล่ะโรงพักกลายเป็นสุสานผลงานชัดเจน อ่ะ ทุกดอกเลยอะนะ ทีนี้ก็พูดอีกว่าพอจะเลือกตั้งอะนะก็พูดจาหล่อพูดจาเพราะแต่มีผลงานใดที่ทำให้บ้านเมืองบ้างในฐานะผู้นำประเทศ โอ้โหอีกแล้วครับท่านนะคะแสบสวงยังไม่หมดอีก เขาบอกว่าผู้กองธรรมนัสบอกว่าตัวผมนะสร้างพรรคก็ไม่ต้องใช้เวลานานแต่ใหญ่โตเพราะพูดน้อยแต่ทำมากไม่ต้องพูดเอาลอเอาเพราะคนเราอดีตเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้แต่ต้องทำปัจจุบันให้ดีคนบางคนภาพหล่อแต่อดีตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาละสิ นี่ขู่กันไหมเนี่ยว่าจะขุดอดีตอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยนะอันนี้น่ากลัวนะคะ
ผมว่าการ ที่เราจะตัดสินใจประกาศว่าจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคใดพรรคหนึ่งมันไม่ใช่เวลานะ คุณต้องให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจเขาจะเลือกพวกคุณหรือเปล่าหรือเลือกพวกผมหรือเปล่า ถ้าคุณมีสสอยู่ในมือเกินที่5คนน่ะ นะครับค่อยมาคุยกัน อันนี้เราไม่รู้เลยแม้แต่พรรคผมเองผมยังรู้ผมจะได้กี่คน นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องแข่งขันว่าเราจะทำอะไรให้พี่น้องประชาชนและผลงานที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยบทเรียนทางการเมืองในอดีตก็มีให้เห็นมาแล้วการที่คุณไปรีบเปิดตัวประกาศจุดยืนล่วงหน้ามันมักนำไปสู่ปัญหาแล้วพอคุณรักษาคำพูดไม่ได้หลายกรณีจบลงที่ผู้นำพรรคลาออกเอ๊ะหมายถึงพรรคไหนอีกแล้วเนี่ยใช่ไหม สุดท้ายก็ขยี้ว่ามันมากกว่าการใช้วาทกรรมหรือคำพูดสวยหรูนะเรื่องการเมืองเนี่ย ไหนๆพูดถึงผู้กองแล้วเราไปดูพรรคเก่าของผู้กองบ้างดีไหมคะพลังประชารัฐก็เรียกได้ว่ามี AFTERShock ตามมานะคะหลังจากมีการ confirm แล้วว่าลุงป้อมเนี่ยวางมือจริงๆแต่วางมือยังไม่สุดนะคือยังมีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่แต่ถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกถอนตัวไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่1ด้วยเหตุผลเรื่องสุขภาพเมื่อวานนี้คุณไพบูลย์เนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐบอกว่าลุงป้อมปัญหาสุขภาพไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นลุงป้อมจะยังอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคต่อไปนะคะซึ่งก็มีพี่ๆนักข่าวก็ดักคอนะว่าเอ๊ะอย่างนี้เหมือนมีลุงป้อมไว้เซ็นรับรองใบสมัครของผู้สสเลยนะคะทางคุณไพบูลย์ก็บอกว่าอันนั้นก็เป็นการวิเคราะห์ของสื่อแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ว่าคุณไพบูลย์จะพูดยังไงอ่ะมันมี after shock ตามมาอย่างนี้ค่ะทุกคนกรณีคุณวันอยู่บำรุงซึ่งตัวคุณวันเนี่ยพอออกจากเพื่อไทยก็มาสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่ก่อนแล้วเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาน่าจะไม่กี่วันมานี้มั้งกลางเดือนหรือไงไม่แน่ใจนะคะก็พาคุณพ่อก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยมาอยู่กับลุงป้อมด้วยทีนี้พอมาเกิดปัญหาว่าลุงป้อมกำลังจะวางมือเนี่ยส่งสัญญาณแบบนี้คุณวันก็เลยโพสต์ล่าสุดนะคะกลายเป็นว่าไม่ได้ไปพรรคการเมืองไหนแล้วนะคุณวันก็ขอพักจริงๆค่ะโดยบอกว่าเลือกตั้งรอบนี้ยังไม่ลงสนามนะคะได้ไปยื่นลาออกกับกกต.แล้วก็จะขอพักใช้เวลากับครอบครัวก็อวยพรให้นักเลือกตั้งทุกคนโชคดีกับสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง แล้วเท่านั้นก็ยังไม่พอล่าสุดคือช่วงสายๆวันนี้นะคะอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐค่ะคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะก็โพสต์ถอนตัวตามเช่นกันค่ะก็ออกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแคนดิเดตนายกนะคะหรือว่ารองหัวหน้าพรรคตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคท่านก็อธิบายเหตุผลนะคะว่าที่มาอยู่กับพลังประชารัฐเนี่ยเพราะศรัทธาลุงป้อมทีนี้พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ท่านจะวางมือไปก่อนแต่ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้คุณตรีนุชหญิงแกร่งบ้านใหญ่สระแก้วแคนดิเดตนายกหนึ่งเดียวของพลังประชารัฐนะคะเราก็ต้องสู้กันต่อแหละสำหรับนาทีนี้ก็ต้องเรียกขวัญกำลังใจให้กับผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐให้กลับคืนมาให้ได้นะคะพูดถึงกรรมการบริหารพรรคนะคะคุณสามารถเองก็ confirm ค่ะว่าแม้ลุงป้อมจะถอนตัวแต่พลังประชารัฐไม่มีอะไรล่มสลายทุกอย่างเดินตามแผนที่วางไว้ ปรับก็แต่ตัวแคนดิเดตนายกของพรรค โอเคลุงป้อมไม่ลงเบอร์หนึ่งไม่เป็นไรไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคดู soft ลงเพราะที่ผ่านมาท่านก็แจกงานแบ่งงานกันทำอยู่แล้วอย่างกรณีว่าที่ผู้สมัครก็ให้คุณตรีนุชดูแลนะคะโดยที่ท่านก็ยังมีตำแหน่งเป็นผู้นำพรรคอยู่ค่ะ เนี่ยแหละก็เป็นสถานการณ์ของพลังประชารัฐที่ก็ต้องบอกว่ามันมาแบบจังหวะ มันจังหวะมันปริ่มไปหน่อยก็น่าเห็นใจจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดตัดสินใจเร็วกว่านี้เนี่ย ผู้สมัครในพรรคก็ยังเตรียมตัวกันทันนะแต่ว่าพอมาปุ๊บปั๊บแล้วอีกเนี่ยไม่กี่วันเนี้ยจะถึงวันที่กกต.เปิดรับสมัครแล้วก็คือเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยมันก็ทำให้มีผลกระทบไม่น้อยเลยต่อทั้งกระแสของพรรคอะไรด้วยนะคะทีนี้เราปิดท้ายกันที่เย็นนี้ดีกว่าค่ะพรรคประชาชนเขาจะเปิดนโยบายของพรรคนะตามสโลแกนของเขาก็มีไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกจะแก้เกมยังไงเพราะเท่าที่ดูตอนนี้จุดยืนมันทับซ้อนกับพรรคประชาธิปัตย์เอาจริงๆว่าตามตรงคือพรรคส้มเขาก็เปิดก่อนเนาะมีเราไม่มีเทาใช่ไหม แล้วก็มาพรรคประชาธิปัตย์ก็มาเปิดฟ้าใหม่ไล่เมฆเทาอย่างเงี้ยมันก็มาทับลายกันอยู่ว่าไม่เอาเทาเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหมือนประชาธิปัตย์จะมาชิงตลาดสีส้มเหมือนจะเป็นฐานเดียวกันยังไงอย่างนั้นนะคะโดยเฉพาะสนามกรุงเทพเนี่ยสีฟ้าเขาเป็นเจ้าสนามเดิมนะ แล้วมาปี66เนี่ยใช่ไหมคะมาปี62ก่อนลุงตู่เอาไปใช่ไหมแล้วมาปี66เนี่ยส้มเอาไปหมด ตรงนี้มันก็สะท้อนไงคะว่าคนกรุงเทพเนี่ย super extremely sensitive มากๆคืออ่อนไหวมากๆต่อปัจจัยอะไรที่มากระทบ บางทีไม่เกี่ยวกับพื้นที่กรุงเทพก็สะเทือนกระเพื่อมไหวไปกับเขาด้วยนะคะนั่นหมายความว่าในนาทีสุดท้ายยังเปลี่ยนใจได้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจซึ่งเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นตัวแปรสำคัญในการพลิกสนามนี้นะคะถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้คุณมองปรากฏการณ์เหล่านี้ยังไงและพร้อมหรือยังจะเข้าคูหาไปเลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจนลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมานะคะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน